สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับมาสอนพับบ้านกระดาษนะครับผมน้องๆขอเข้ามาเยอะมากนะครับผมนี่ก็จะเป็นในลักษณะนี้เลยนะครับผมสวยๆเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มพับกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มพับกันได้เลย โอเคขั้นตอนแรกนะครับผมเราจะพับตัวบ้านก่อนนะครับผมในตัวบ้านนะครับเราจะใช้2แผ่นนะครับผมเราจะพับเหมือนกันเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มที่แผ่นแรกก่อนนะครับแล้วแต่ความชอบนะครับผมตัวบ้านใครจะเอาสีอะไรหลังคาบ้านเป็นสีอะไรนะครับผมแล้วแต่ความชอบนะครับ โอเคให้เราพับครึ่งกระดาษแนวยาวนะครับผมจากนั้นนะครับเราก็รีดได้เลยนะครับ โอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผมเปิดออกมามาวางในแนวตั้งในลักษณะนี้นะครับจากนั้นนะครับผมพับสามเหลี่ยมเข้านะครับผมในลักษณะนี้เลย ปึ๊บ นี่พับสามเหลี่ยมเข้าในลักษณะนี้แล้วก็รีดนะครับผมทั้งสองข้าง ปึ๊บ โอเคพอพับด้านนี้ได้แล้วนะครับผมเราก็หมุนมานะครับผมมาพับด้านนี้ด้วยนะครับเราจะพับเหมือนกันเลยนะครับผม พับบ้านนะครับผมพับง่ายๆนะครับผมสวยงามเลยปึ๊บ โอเคอีกข้างก็เหมือนกันเลยนะครับ ปึ๊บนี่โอเคพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับเราจะเอาเหลี่ยมล่างนะครับผมพับขึ้นมาชนเหลี่ยมด้านบนเลยนะครับผมพับเข้ามาในลักษณะนี้เลยนี่ เล็งให้ตรงนะครับผมเหลี่ยมชนเหลี่ยมขอบชนขอบนะครับผมจากนั้นเราก็รีดได้เลยนะครับ ปึ๊บ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะเอาขอบด้านข้างนะครับผมทั้งสองข้างนะพับเข้ามานะครับผมชนขีดตรงกลางในลักษณะนี้เลยนะครับ โอเคเราทำการพับเข้ามานะครับผมปึ๊บนี่ชนขีดตรงกลางนะครับ เล็งให้ตรงนะครับผมจากนั้นเราก็รีดได้เลย ปึ๊บนี่ทั้งสองข้างเลยนะครับ ปึ๊บโอเคเล็งได้ตรงแล้วเราก็รีดได้เลยนะครับผม ปึ๊บนี่ ให้เราพับในลักษณะนี้นะครับผมทั้งหมด2แผ่นนะครับผมโอเคทำการพับอีกแผ่นหนึ่งได้เลยนะครับผม นี่ครับผมให้เราพับในลักษณะนี้นะครับผม2อันนะครับผมโอเคจากนั้นนะครับผมให้เราหยิบมา1อันนะครับผมมาวางในด้านนี้นะครับจากนั้นนะครับผมเราก็จะเอาไม้บรรทัดนะครับผมกับดินสอนะครับ มาวัดนะครับผมเราจะวัดความยาวนะครับผมความยาว2เซนติเมตรนะครับผมนี่วัดจากขีดตรงกลางนะครับผมเห็นไหมขีดตรงกลางนี้นะครับผมให้ตรงกับ2เซนติเมตรนะครับผมนี่ในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมให้เราทำสัญลักษณ์ตรง4เซนติเมตรนะครับผม4เซนติเมตรนะครับปึ๊บ กับ1เซนติเมตรนะครับผมตรงนี้นะครับเห็นไหม ความกว้างตรงนี้มาถึงตรงนี้นะครับผม2เซนติเมตรข้างนี้ก็2เซนนะครับผมเท่ากันนะครับโอเค ความยาวนะครับผมความยาวขึ้นไปนะครับผม5เซนติเมตรนะครับผมให้เราวัดนะครับนี่ ปึ๊บนี่มาถึงนี่เลยนะครับผม5เซนติเมตรนะครับ จากนั้นเราก็ตีเส้นลงมาได้เลยนะครับผมปึ๊บนี่ทั้งสองข้างนะครับ ความสูง5เซนติเมตรนะครับผมปึ๊บนี่ในลักษณะนี้นะครับผม ความกว้าง4เซนติเมตรนะครับผมให้เราตีเส้นบนอีก1รอบนะครับ ปึ๊บนี่ แล้วก็ขีดกลางอีก1นะครับผม ปึ๊บนี่ในลักษณะนี้นะครับผมให้เราตีเส้นในลักษณะนี้นะครับความกว้าง4เซนติเมตรนะครับผมข้างละ2เซนนะความสูงนะครับผมความสูง5เซนติเมตรนะครับผมในลักษณะนี้เลยจากนั้นนะครับผมเราก็เปิดด้านล่างออกนะครับผมในลักษณะนี้แล้วเราก็ตัดได้เลยนะครับผมตัดเป็นประตูนะครับผมวิธีการตัดนะ ให้เราตัดเส้นกลางก่อนนะครับผมตัดเข้าไป ชึบนี่ให้เราตัดมาถึงนี่เลยนะครับผมจากนั้นนะครับเราก็ตัดด้านข้างเข้าไปเลยนะครับผมด้านบนนะ ปึ๊บนี่ตัดในลักษณะนี้นะครับผมนี่เห็นไหม เป็นประตูนะครับผมทั้งสองข้างนะ ปึ๊บนี่ โอเคครับผมนี่ให้เราตัดในลักษณะนี้นะครับผมเป็นประตูนะแล้วก็ให้เราพับออกในลักษณะนี้เลยนะครับผมเหมือนประตูบ้านนะครับผมนี่ เราพับออกในลักษณะนี้นะครับปึ๊บนี่โอเคครับผมนี่เห็นไหมประตูบ้านเราได้แล้วนะครับผมตรงนี้นะครับผมกระดาษมันเปิดได้นะครับผมให้เราติดเทปนะครับผมให้เราติดเทปใส่ได้เลยนะตรงนี้ ปึ๊บ พับติดปึ๊บนี่ในลักษณะนี้นะครับผมให้มันสวยมากยิ่งขึ้นนะครับผมกระดาษจะได้ไม่เปิดนะครับ ปึ๊บนี่โอเคครับผมนี่ประตูบ้านเราได้แล้วนะครับผมโอเคพอทำแบบนี้ได้แล้วนะครับผมได้ประตูบ้านแล้วจากนั้นนะครับเราก็มาประกอบกันนะครับผมอันนี้เราก็เปิดมาแนวตรงเหมือนกันนะครับผมวางในแนวตรงแบบนี้นะครับจากนั้นนะครับผมเอาด้านใดด้านหนึ่งนะครับผมสอดเข้าไปนะครับนี่นะครับตรงนี้มันจะมีรูอยู่นะครับผมเอาด้านไหนสอดก็ได้นะครับผมพี่นนท์จะเอาด้านขวาสอดเข้าด้านซ้ายนะครับผมในลักษณะนี้เลยเห็นไหมสอดเข้าไปได้นะครับผมทั้งสองข้างนะ เราก็เอาด้านซ้ายสอดเข้าไปด้วยนะครับผมปึ๊บนี่ จากนั้นนะครับผมเราก็มาเล็งตรงนี้นะครับปึ๊บ ให้มันห่างนะครับผมตรงนี้นะให้ห่าง1เซนติเมตรครึ่งนะครับผม นี่นะครับผม1เซนติเมตรครึ่งนะ ปึ๊บ ตรงนี้ให้มันห่าง1เซนติเมตรครึ่งในลักษณะนี้นะครับผมโอเค จากนั้นนะครับเราก็ติดเทปใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมหรือใครมีกาวก็ติดกาวก็ได้นะครับหรือว่าใครมีแม็กก็เอาแม็กมา แม็กตรงนี้ก็ได้นะครับผมแล้วแต่เลยนะครับโอเค ข้างก็เหมือนกันเลยนะครับ ปึ๊บ นี่ในลักษณะนี้นะครับผมความกว้างตรงนี้ก็1เซนติเมตรครึ่งนะครับนี่เห็นไหมเราไม่ต้องดันชิดในลักษณะนี้นะครับผมถ้าดันชิดบ้านมันจะเล็กนะครับเห็นไหม เราต้องเปิดออกมานะครับผมให้มันห่าง1เซนติเมตรครึ่งนะตรงนี้นะ ทั้งสองข้างต้องเท่ากันนะครับผมมันจะได้ออกมาสวยนะครับ โอเคเราก็ติดได้เลยนะครับติดเทปใส หรือว่าใครมีกาวก็ทากาวติดก็ได้แม็กมีก็แม็กก็ได้นะครับผมโอเค นี่ตัวบ้านเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ในลักษณะนี้เลยนะครับ โอเคขั้นตอนต่อไปขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมเราจะมาพับหลังคานะครับผมสามเหลี่ยมในลักษณะนี้นะครับผมโอเคนะครับผมส่วนหลังคานะครับผมพี่นนท์จะใช้เป็นสีชมพูนะครับผมแล้วแต่ความชอบนะครับผมจะใช้เป็นสีอะไรก็ได้นะครับผมสีส้มสีแดงสีน้ำเงินก็สวยหมดเลยนะครับโอเคขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราพับครึ่งกระดาษเลยนะครับ จากนั้นเราก็รีดได้เลยนะครับผมปึ๊บ โอเคพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับให้เราพับครึ่งกระดาษอีกหนึ่งรอบนะครับผมในลักษณะนี้เลย ปึ๊บพับครึ่งนะครับผมขอบชนขอบนะครับผมเล็งให้ตรงนะครับ จากนั้นเราก็รีดได้เลยนะครับผมปึ๊บโอเคขั้นตอนต่อไปเราก็เปิดมานะครับปึ๊บนี่ข้างบนนะครับผมกระดาษที่มันเปิดได้นะครับผมให้เราพับเข้ามาอีกหนึ่งทบนะครับผมตรงนี้จะพับกว้างเท่าไหร่ก็ได้นะครับผมนี่ ปึ๊บพับเข้ามาในลักษณะนี้นะครับผมปึ๊บนี่จากนั้นเราก็พับเข้ารอยเดิมอีกหนึ่งรอบนะครับผมแล้วก็รีดตรงนี้หน่อยนะครับปึ๊บนี่ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมหลังคาของเรานะครับนี่เราก็เอาตัวบ้านมานะครับผมนี่ตัวบ้านอยู่ในลักษณะนี้นะครับนี่เราก็เอาหลังคามาวางได้เลยนะครับผมปึ๊บนี่ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมนี่บ้านของเรานะครับผมสวยงามเลยนะครับ ตรงหลังคานะครับผมใครจะติดกาวก็ได้นะครับผมทากาวตรงนี้นะครับผมทั้ง4มุมนะ แล้วก็เอาหลังคาลงติดในลักษณะนี้ได้เลยนะครับผมหรือว่าใครจะไม่ติดกาวก็ได้นะครับผมมันสามารถเปลี่ยนหลังคาเป็นสีอื่นได้นะครับผมสวยๆเลยนะครับปึ๊บนี่ในลักษณะนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ2ตัวก็จะเหมือนกันเลยนะครับผมนี่เห็นไหมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับบ้านกระดาษสวยๆนะครับผมน้องๆขอเข้ามาเยอะมากนะครับผมพี่นนท์ก็จัดให้แล้วนะครับผมก็เอาไปพับกันได้นะครับผมพับง่ายๆเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับพี่นนท์สำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ